วันนี้
แม่วันทองน้องร้องเพลงอะไรจ๊ะ
มาดูการแสดงของเด็กๆแต่ละโรงเรียนนะครับ
ฉันเจ็บท้องไม่ได้ร้องเพลง
เนี่ยก็ ในเขตมีนบุรีนะครับผม ที่วัดบำเพ็ญใต้บำเพ็ญเหนือนะครับเนี่ยการแสดงก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเนี่ยเห็นไหม
ไงบ้างจ๊ะ ท้องใหญ่ขนาดนี้ น้องคงลำบากแน่
พี่ช้างออกไปไกลฉัน ฉันเหม็นอยากจะอ้วก
เหม็นอะไรจ๊ะ เดี๋ยวพี่ช้างเอาออกให้ ท้องใกล้คลอดแล้ว ยังจะแพ้อยู่อีกหรือ แม่วันทองของพี่ช้างเหม็นอะไรจ๊ะ
เหม็นหน้าพี่ช้างนั่นแหละ ออกไปไกลๆไป
รังเกียจพี่ขนาดนั้นเลยหรือ แม่ก็รู้ว่าพี่รักและเป็นห่วงแม่แค่ไหน
โอ๊ยเสาสีน่ารำคาญ
ที่บทรำคาญทำท่ารังเกียจพี่ เพราะยังคิดถึงไอ้แผนอยู่ใช่ไหม นี่แม่คิดจะมีสองใจใช่ไหมล่ะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
แม่จ๊ะแม่จ้าแม่ไม่ต้องรอแม่มาอยู่กับฉันสิจ๊ะแม่วันทองถึงคนรักเก่าเขาจะไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่แม่อยากจะกินมังคุดหรือละมุดพุทราไม่ว่าอะไรฉันก็จะไปห้ามาเรื่องปากเรื่องท้องบอกเลยไม่มีอดแต่แม่มาอยู่กับฉันสิเงินทองไม่มีหมดถึงว่าจะล้านแต่ว่าบ้านฉันรวยและใส่ทองเส้นด้วยดูด้วยนี่เส้นใหญ่และบ้านช่องที่ดินที่นามีกี่ไร่กี่วาแล้วฉันก็ยกให้ได้สินสอดทองมันจะเท่าไรก็ยอมจะเพื่อแม่วันทองจะปลูกพ่อเรือนใหญ่มาอยู่กับฉันเถอะนะจ๊ะแม่จ้าไอ้ช้างพ่อสัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้าดำไม่เคยมี
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้างอย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดแล้วเอ่ยเขาอยู่เฉยๆแต่กลับไปเจ้าไปคลอเห็นเขากอดเขาหอมแล้วปวดหัวใจนะแม่จะรู้บ้างไหมว่าฉันคนนี้นั้นเจ็บแทบตายชักถ้าแค่ได้เพียงแค่มองฉันคงไม่ยอมไม่ยอมหรอกต่อให้คนทั้งโลกจะว่าเจ้าสองใจแต่ฉันจะไม่มีวันยอมให้แม่วันทองนั้นไปเป็นของใคร
คนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยห่วงเขา
ฉันผิดอะไรกันละแม่ทั้งที่รักมาแต่แรกผิดที่รูปฉันดูแปลกผิดที่รักฉันดูแย่หรือผิดที่เขาเข้ามาแย่งฉันกันแน่แข่งกับเขาไปฉันก็แพ้ทั้งที่รักแม่แท้ๆคนที่อยากจะดูแลกับคนไม่เคยแคร์เหตุใดใจของแม่เอาแต่คิดจะกลับไปรักเขา
ให้บอกรัก